เรามาเริ่มต้นด้วยการ ถอดจานจ่ายออกมาก่อนนะเพื่อที่จะเอาคอยออกมาเพราะว่าสาเหตุที่ต้องเอาออกเพราะว่า เวลาอยู่ในจานจ่ายปุ๊บ เอ่อ ขั้ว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 นี้เขาจะมาเขาจะมาเสียบอยู่กับขั้วนี้ อันนี้ต้องเอาออกด้วย อ่าอันนี้เราก็คือแยกจานจ่ายออกมาแล้วแล้วก็ถอดถอดคอยออกไปเลยเอาออกไปวางไว้ข้างนอกเลยนะทีนี้เราก็จะใช้แค่ แค่ตัวเนี้ยเพื่อที่จะเอาเอาสัญญาณโรเตอร์ตัวนี้สัญญาณสัญญาณ เอ็น อี กับสัญญาณ G ของของชุดนี้แค่นั้นเอง อ่ะมาเดี๋ยวเราที่เหลือการประกอบนี่ ไม่ต้องดูแล้วมั้งนะ อ่ะดูก็ได้ดูก็ได้อ่ะเดี๋ยวทำกันง่ายๆ เข้าใจกันเลย เอ่อเราก็นะ ใส่อ่าวางวางไอ้เจ้านี่ลงไป นะแล้วก็ เอ่อทีนี้ก็แล้วก็ต่อไปก็เอาบูทตัวนี้มาใส่ลงไป นะ ใช่ไหมใช่สิอ่าแล้วก็รูของเขาอันนี้เราจำลักษณะการใส่ของเขาอยู่แล้ว อ่าบูทตรงนี้ลงไปแล้วก็ต่อไป เอ่อตำแหน่งการใส่เอ่อ ไอชุดตัดสัญญาณนี้ นะอ่าอันนี้ผมมาร์กไว้แล้ว อ่า ก็คือ อ่าเดี๋ยวจะทำให้ดูอ่าตำแหน่งไหนเอ่ยว่านี้นี่นี่อ่านี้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  อ่าพออย่างนี้ปุ๊บ อ่าเอาใหม่ ตำแหน่งที่ขีดไว้อ่าเดี๋ยวจะให้ดูตำแหน่งที่ขีดไว้นี้ เอ่อจะยากหน่อยครับ อ่านะอ่าก็ดูเอาก็แล้วกันอ่ะดูดูเดี๋ยวจะหมุนให้ดูตำแหน่งที่ขีดไว้อย่างนี้อย่างนี้นะนี้ผมขีดไว้ แล้วก็ตำแหน่งที่เป็นจุดนี้ตำแหน่งที่เป็นจุดนี้ จุดมันจะมีจุดอยู่ปุ่มนูนๆขึ้นมานิดนึง อ่ามันจะอยู่มันจะอยู่ มันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จุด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 นี้ ดูดูสัญลักษณ์เอ่อรอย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 บากตรงนี้นะเอามาไว้ตรงนี้ ไอ้จุดเนี้ย จุดเนี้ย เอามาอยู่ตรงนี้ นะลักษณะอย่างนี้อ่า อ่ะอย่างนี้ อ่ะมา อ่าดูรอยบากดูรอยบากที่ผมชี้ให้ดูนะ อ่าแล้วก็วางลงไป วางลงไปวางลงไป อ่าเดี๋ยวโทษที อ่ะนี่ วางลงไปแล้วนะดูชัดๆรอยบากอยู่ตรงนี้ จุดของแผ่นแผ่นเล็กตัวล่างอยู่กับตำแหน่งนี้ให้สังเกตที่รอยบากนี้ มาอยู่ตรงนี้ นะตามนี้ แล้วก็ ไอ้เจ้าตัวนี้เขาก็มีร่องร่องของเขาอ่าใส่ลงไป อย่างนี้ เออร่องอยู่ไหนครับอ่ะลงไป นะ อืม อ่าได้ร่องแล้ว อ่าหมุนได้แล้ว อ่า แล้วก็เราก็ใส่น็อตลงไป นะ พอใส่ลงไปแล้วปุ๊บก็ คีมคีบ ไขน็อตตัวนี้ให้แน่นแล้วก็ใส่โรเตอร์ ตำแหน่งการใส่ของโรเตอร์มันจะมีอยู่ร่องเดียวที่ลงไปได้ง่ายที่สุดนะอันนี้เราเป็นที่รู้กัน เอาใหม่ลืมไป <laughs> มันต้องใส่นี่ก่อน <laughs> โทษทีโทษทีอ่าเดี๋ยวใส่ฝาครอบไปตัวนี้ก่อน อ่าแล้วก็ไล่ วงไอ้ในของเขามาให้อยู่ในตำแหน่ง กันนี้อ่าใส่ตอนนี้ก่อนนะใส่ฝาครอบนี้ก่อน พอใส่ฝาครอบได้ตรงตำแหน่งแล้วปุ๊บแล้วก็ใส่นี่ โรเตอร์ ก็ตำแหน่งการใส่ก็รู้กันอยู่ พอใส่ได้อย่างนี้แล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะ อ่าโล่งๆอย่างนี้ อ่า ทีนี้เราก็มาทำตรง ฝาครอบนี่นิดนึง อ่าในทีนี้คือแค่แค่จะทดลองเฉยๆไม่ได้ใช้งานจริงยาว โดยใช้วิธี ใช้ ดอกสว่านเล็กๆเจาะแล้วก็ ใช้น็อตเกลียวปล่อย ไขเป็นสกรูให้ไปโดนกับอลูมิเนียมที่ที่อยู่ในรูนี้รูคอยคอยของเขาก็จะเป็นแท่งๆอย่างนี้ใช่ไหมก็จะเข้ามาท่านี้ เดี๋ยวเราก็จะต่อต่อแบบนี้ต่อ ต่อไขควงอย่างเงี้ยเข้าไปไขเข้าไปเพราะเราไม่ใช้คอยแล้วเราจะเอา เอาสายหัวเทียนจากคอยที่เราจะเอามาลองอะต่อเข้ามาไว้ตรงกลางตรงนี้อย่างนี้เขาจะมาถึงกันอย่างนี้อันนี้เข้าใจกันอยู่แล้วนะอ่าทำแค่นี้พอทำเพื่อเพื่อทดลองเฉยๆไม่ได้ใช้จริง ว่ามันจะติดไหมเราก็ไขเข้าไปอย่างเงี้ย นะพอรู้สึกว่าชนแล้วก็พอเพราะข้างในมันจะเป็นแท่งอลูมิเนียมนิดนึง อ่าต่อไปก็ไอ้นี้เรื่อง สายหัวเทียน เดี๋ยวเราก็จะใช้แค่นี้พอ นะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูอย่างเงี้ย อ่าแล้วเราก็เอามาแตะไว้อย่างนี้นะแล้วก็เราก็ล่นล่นไอ้นี่เข้ามาอย่างนี้ อ่านี่ อ่าแล้วก็แค่อย่างเงี้ย แค่เราจะลองเฉยๆ อ่าเดี๋ยวเอาไปจานจ่ายไปใส่กัน เราเนี่ยเราก็เอาจานจ่ายมาใส่กัน จานจ่ายเขาจะมันจะ ไอ้ขั้นไอ้ตัวเนี้ยมันจะรูเขาจะเยื้องศูนย์เขาจะใส่ได้ร่องเดียว เราก็ใส่เข้าไป แล้วเราก็หมุนหา ตรงไหนใช่ก็จะดันเข้าไปได้เลยกรึ๊บเลย อ่านี่ ได้แล้ว ต่อไปเราก็ แล้วเราก็เอาฝาครอบมาครอบ แล้วก็ไขน็อตเบาๆ แล้วก็ใส่น็อตล็อก จานจ่าย แล้วก็ไขน็อต พอตึงมือก็พอ โอเค ทีนี้เราก็เอา ปลั๊กตัวนี้ มาเสียบ ปลั๊กอันนี้เดี๋ยวเราลอยไว้เดี๋ยวเราจะต้องใช้ขั้ว ไอ จี เขาขั้วริมขั้วนี้เข้ากับต่อเข้ากับคอย อ่าเดี๋ยวเราจะเสียบจานจ่ายก็เรียงตาม หนึ่ง สาม สี่ สองแบบนี้เลย อันนี้หนึ่ง แล้วก็สาม แล้วก็สี่ แล้วก็สอง ตามนี้ต่อไปเตรียมตัวคอยกับตัวช่วยจุดระเบิดของ โตโยต้า มา ต่อไปอันนี้เป็นตัวช่วยจุดระเบิดของ เอ่อแล้วก็คอยของผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็น เจ แซด ตระกูล J แหละแต่ลักษณะนี้นะอ่าเขาจะมีขั้วเป็นแบบนี้ อ่าอันจากดูจากตัวช่วยจุดระเบิด ตัวนี้นะตัวนี้เขาจะมีขั้วบอกไว้อยู่นี่อ่าซูมช้าหน่อย อ่า อ่า อันนี้อันแรกจะเป็นตัว C ตัว C ก็จะไปขั้วลบคอยตัว อี ซี ที อันนี้ผมไม่แน่ใจไม่รู้น่าจะเป็นพวกเอ่อเอาไปใช้พ่วงกับวงจรอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ผมไม่รู้อันนี้เป็น B B ก็คือเป็นแบตใช่ไหมไฟบวกสิบสองโวลต์ตัวนี้เป็นตัว T ก็คือขั้ว ไอ จี ที ตัวไอตัวนี้ตัวหนังสือมันหายไปอ่าแล้วก็ขั้ว F ก็จะเป็นขั้ว ไอ จี เอฟ อ่าแต่ขั้วที่เราจะต้องใช้ก็มีอ่ เอาโครงของตัวนี้ ต่อเข้ากับกาวที่ตัวรถตรงบริเวณไหนก็ได้ตัวรถต่อเข้ากับกาวยึดไปเลยตัวถังนะนะ อ่านี่เป็นที่เข้าใจกันอยู่แล้วต่อไป ก็เดี๋ยวจะจ้ำขั้วแบบนี้ให้ดู หาสายไฟมาแบบนี้เอาจากขั้ว C ขั้ว C ขั้ว C ขั้วแรกนี้ เสียบเข้าไปอย่างนี้ขั้ว C เป็นขั้วลบคอยมาเข้ากับช่องนี้ขั้วลบคอยนะ อ่าลักษณะนี้ดูเลยต่อไปขั้วบวก ขั้วบวกก็ต่อสายไว้แบบนี้ พ่วงกันอย่างนี้ นะอ่าขั้วบวกก็จำเข้ากับขั้ว B B ช่องนี้หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามขั้ว B อ่าเสียบเข้าไป แล้วก็อีกพ่วงตัวที่ต่อก็เอามาเข้ากับขั้ว บวกคอยตรงนี้เสียบเข้าไป อ่า แล้วก็ อย่างนี้ อ่าส่วนปลายที่เราต่อไว้อย่างนี้เอามาเข้ากับ พินนี้ อ่าเดี๋ยวจะย้ายมานี่หน่อยหนึ่ง อ่าเดี๋ยวกดไอ้นี่ลงก่อน ย้ายมาเสียบเข้ากับขั้ว ไอ จี คือปลั๊กคอยที่เราเหลือไว้ขั้วริมขั้วริมนี้ จะเป็นขั้ว ไอ จี เปิดสวิตช์กุญแจมีไฟมาเราก็เอาสายไฟจิ้มเข้าไปเลยในช่องนี้ แบบนี้อันนี้คือเป็นขั้นทดสอบของเรานะยังไม่ได้ใช้งานจริงดูว่ามันจะใช้ได้ไหม อ่านี่ขั้วบวก ต่อไปเป็นขั้ว ไอ จี ที เอาสัญญาณจากตัวนี้ แล้วก็เตรียมสายไฟมาแบบนี้ ปอกสายแล้วก็อันนี้ผมปอกไว้แล้วอ่าพันสายแบบนี้ขั้วนี้เป็นขั้ว ไอ จี ที ออกมาจากกล่องของรถเราที่เราจะลอง นะต่อไปอย่างนี้ดึงดึงเอ่ออันนี้ดึงออกก็ได้ไม่ดึงออกก็ได้ อ่าแล้วก็เอามาเข้ากับขั้ว ขั้ว T ขั้ว T ของเอ่อตัวช่วยจุดระเบิดอุ้ย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง อ่าขั้ว T ของตัวช่วยจุดระเบิดอยู่ พินที่อ่านับจากนี้มาพินช่องช่องนี้อ่าช่องที่สองนี้เสียบเข้าไปอย่างนี้ อ่านี่นะอ่าดูอย่างนี้เลย นี่แบบนี้ นะ อ่า เข้าไปแล้วก็เดี๋ยวเอาสายคอยมา สายคอยที่ต่อเข้ากับไปตัว ฝาครอบจานจ่ายเมื่อกี้นี้ที่เราทำไว้อย่างนี้ นะอ่าเอามาเสียบเข้าไป ปึ๊บเสียบเข้าไปช่องนี้เลย อย่างนี้แล้วก็เอาตัวถังของเนี่ย ลงก็เข้ากับตัวถังนี้ด้วยบริเวณใกล้ๆตรงนี้แหละเอานะทีนี้ผมเอาตรงนี้ก็แล้วกัน อ่าเนี่ยลงเข้าไปแล้วก็ไขลงไปด้วยเลย อ่า นะ แล้วก็ ไขให้แน่น อพอไขน็อตตรงนี้ยึดกับโครงแน่นแล้วเราก็เอาสายสายเนี้ยสายดินสายที่เรายึดติดไว้กับตัวช่วยจุดระเบิดเนี่ยเส้นนี้ มาต่อเข้ากับสาย สายดินตรงนี้ก็แล้วกันเส้นนี้อ่านะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูก่อน อ่านี่ต่อแล้วก็ไขน็อตแล้วเรียบร้อย อ่าวงจรก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่าทีนี้เราก็มาลองติดเครื่องดู อ่า ใส่ขั้วแบตอ่าแล้วก็มาติดเครื่องกัน อ่านี่นะครับติดได้ อ่าเดี๋ยวจะเร่งให้ดู อ่าโอเคเป็นอันว่าเราใช้ไอ้ตัวเนี้ยทดลองได้ว่า ตัวช่วยจุดระเบิดหรือจานจ่ายอันเนี้ยเสียหรือไม่เสีย แต่ อ่าเดี๋ยวดับเครื่องก่อน อ่าสรุปว่าใช้ทดลองได้นะครับ แต่วงจรนี้เอ่อ มันผมไม่ได้ต่อไอ้นั่นวัดรอบมันจะไม่ขึ้นวัดรอบที่หน้าปัดเรือนใหม่จะไม่ขึ้นแค่นั้นเองแต่มันเร่งได้ติดได้เพื่อเป็นการทดสอบเฉยๆว่า จานจ่ายตัวนี้เสียหรือไม่เสียนะโอเคครับขอบคุณครับที่รับชม